สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Solar Smash วันนี้นะครับอยู่ในเกม Solar Smash นะครับก็คือเกมทำลายโลกนะฮะ อะไรเนี่ย มันทะลุเลยเหรอ วู้ ว้าว <coughs> มด มีใครดูออกไหมเนี่ย โอเคได้แล้ว <coughs> อ๋อเป็นน้ำแข็ง เฮ้ยดูเป็นเอ็มขึ้นเยอะ <coughs> โอ้โห เสียงกรอบเชีย โอ้ โอ้ เฮ้ย ทะลุเลย นี่อะไรเนี่ย สีม่วงม่วง โอ้ มันม่วง โคตรแรง นี่อะไร ฮะ ฮะ อะไรเป็นของขวัญปลาไปโดนลูกแล้วก็แตกเหรอ อะไรต้องคิดมัน <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมาจากไหน มันมาจากไหน อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว อะไร อะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เปลี่ยนโลกดีกว่า <coughs> Machine World โลกหุ่นยนต์เหรอ อันนี้อะไรอีกเนี่ย โฆษณา เฮ้ยเดี๋ยว สิ่งที่โฆษณาคือพูดไงดีมันน่ารำคาญมาก เอ๊ะมีมาเรียด้วยเหรอ ไม่เชื่อมันไม่มีบาเรียผมจะลองปล่อยยาน วิเศษ เอ๊ะ มันต้นคริสต์มาสเลย เอ้า ได้ อันนี้มันอะไรอะยานลำเล็ก เอ้ย เล็กนิดเดียว น่ารัก มันจะชาร์จพลังนะครับ น่าจะปล่อยไปลำแสงเลเซอร์อุลตร้าแมน นะ เฮ้ย เดี๋ยว barrier แตกเลยเหรอ ไม่จริงนะ เอ้า barrier ไม่แตก <laughs> เอาแตก เอาแตกจริง เอาแตกจริงครับทุกคน เอาแตก ตูม ลูกยังไม่หยุด เฮ้ย โหดจริงยานเมื่อกี้ นี่อะไรอะ คล้ายๆสีเขียวปะ สีเขียวตรงขวาบน ฮะ อ๋อ อ๋อ ที่ว่า ยาทำลาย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  เอ้ย น้ำมันอะไรเนี่ยข้างใน เฮ้ย เดี๋ยวมันคืออะไรข้างในอ่ะ เฮ้ย มันมีอะไรไม่รู้ด้วยข้างใน เอ้า <coughs> ปล่อยนี่ไปเลย เจ้ายานลำเล็กน่ารัก โอ้โห ไปอย่างโคตรแรง โคตรแรงอะบอกเลย ไปจัดการมัน ไปเยอะๆเลย อุ้ย เจาะเข้าไป รถ เอายานลำเล็กน่ารัก <laughs> ไม่นะยานลำเล็กน่ารัก ไปช่วยจัดการ อ้าว บาเรียหายไปแล้ว อ๋อ จัดการมันเลย ทำโลกให้เลย โลกให้ชีมือ โอเค แล้วไงต่อ อันนี้มันดูเท่มากเลย มันเป็น ทำไมเล็กจัง อ้าว อะไรอะ ทำไมมันเล็กจัง นึกว่าจะอันใหญ่ ก็เหมือนอันเมื่อกี้หรือเปล่า เอ้า ทำอะไรอะ ผ้าเหรอ ไอ้ อะไร เอ๊ะ อะไรอะ หลุมดำอ่ะ อ๋อ ปลาหมึก ทำอะไรอะ อุ้ย เป็นรูเลย ลองให้ไซตามะนี่ต่อยดูดีกว่า ตั้งชื่อเลย ไซตามะ เป็นรูอีก นี่ก็ยังไม่จบ มีบาเรียด้วยเหรอ ซ่อมบาเรียมันเหรอ เอ้ย เป็นยานคล้ายๆอันนี้เลย โอ้โห เฮ้ย อ๋อ เสกบาเรียมา เอ้ย มาคิดมาไปจัดการบาเรียเลย เออ บาเรีย เฮ้ย บาเรียจะแตกแล้วทุกคน นี่ พลังแห่งปลาหมึก ไปช่วยมันเร็ว เฮ้ย มันจะเอาต้นคริสต์มาสไปกินด้วยเหรอ เอา มันไม่เอา มันไม่กิน เฮ้ย รายละเอียดดีนะเกมนี้เนี่ย อย่าให้มันกินไปอ่ะ เอาหายไปแล้ว เห็นเป็นโลกธรรมดายังไงอะไหนอะโลกธรรมดา เอานี่ไง ออกมาเยอะๆเลย เจ้าไซตามะ อย่าต่อยรัวๆ โทรศัพท์ผมพังแน่นอนบอกเลยไม่ได้ต่อยโลกต่อยโทรศัพท์ผมพังแน่นอน เอ๊ะ เสร็จวันแพน ลุงไซตามะ โอ้โห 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 บอกเลยเละชัวร์ๆ โอ้โห เหลือแต่เศษครับทุกคน <laughs> ต่อยใกล้ๆที่จะได้โดน เฮ้ย มันจะต่อยหายไปหมดเลยจริงๆอ่ะ โอ้โห เศษนิดเดียวมันยังเหลือเนาะ โอ้โห นี่มันมีเศษอยู่เนี่ย เล็กนิดเดียวเนี่ย ต่อยเลย ต่อยมันหายไป โลกจะต้องไม่เหลืออะไรทั้งสิ้น เอ้ย Ghost World ก่อนหน้านั้นไม่มีนะ โอ้โห ม่วงเหมือนกันเลย เป็นไรอะ เหมือนโลกวุ้นเหรอ <laughs> วุ้น อ๋อ เหมือนโลกธรรมดาทะลุอะไรประมาณนี้เหรอ ก็งั้นแหละ นั่นแสดงว่าอะไรที่มันอยู่ในใต้โลกเราก็จะเห็นหมดเลยสิ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เอ้ย จริงด้วย เราจะเห็นหมดเลยเหรอ เฮ้ย นั่นไงเห็นทะลุ อ่ะ เปลี่ยนเป็นโลกธรรมดาก่อน เห็นได้ค่ะว่าถ้าทำโลกเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันจะได้ พอนั้นมันจะเป็นโลกสี่เหลี่ยมเหรอ ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย